ไปเริ่มกันในความเคลื่อนไหวพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกษตรที่สูงและศูนย์บริและศูนย์บริการและพัฒนาพื้นที่สูงปางตองตามพระราชดำริ นางสาวชุติพรเสชังผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนตรวจเยี่ยมศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกษตรที่สูงและศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริและศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริโดยมีนายอุดมศักดิ์ขาวหนูนารองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอนหัวหน้าส่วนราชการและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมลงพื้นที่ติดตาม
สำหรับศูนย์ส่งเสริมและพัฒนาอาชีพการเกษตรจังหวัดแม่ฮ่องสอนเกษตรที่สูง มีพันธกิจบทบาทหน้าที่เพื่อศึกษาวิเคราะห์ทดสอบประยุกต์ พัฒนาเทคโนโลยีและองค์ความรู้ ภูมิปัญญาท้องถิ่นให้เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ และพัฒนาผลิตภัณฑ์จากผลผลิตการเกษตร เพื่อเพิ่มมูลค่าส่งเสริมและถ่ายทอดเทคโนโลยีด้านการด้านการผลิตและการจัดการผลผลิตที่เหมาะสมกับศักยภาพของพื้นที่ ขณะที่ศูนย์บริการและพัฒนาที่สูงปางตองตามพระราชดำริ รับผิดชอบดำเนินกิจกรรมในการส่งเสริมพัฒนาอาชีพ ให้กับราษฎรในหมู่บ้านเป้าหมายที่อยู่ในพื้นที่สูง และบริหารจัดการทรัพยากรธรรมชาติ เป็นศูนย์แห่งการเรียนรู้ด้านการพัฒนา และยังเป็นที่ตั้งของประทับแรม ซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ และพระราชวงศ์ได้เสด็จมาประทับ เมื่อครั้งที่พระองค์เสด็จมาประกอบพระราชกรณียกิจ ณ จังหวัดแม่ฮ่องสอนค่ะ
นี่ก็คืออีกหนึ่งตัวอย่างของการพัฒนาตามแนวพระราชดำริไม่